น้ำไหลแรงถึง 100,000 ลูกบาศก์เมตร
Wow!
สวัสดีค่ะ MDMF.TV ค่ะ หน้าฝนแบบนี้ก็อยากพาทุกคนไปเที่ยวแม่น้ำทะเลสาบนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปชมแม่น้ำพรหมบุตรที่มีต้นกำเนิดมาจากเขาไกรลาสในเทือกเขาหิมาลัย เป็นแม่น้ำข้ามพรมแดนไหลผ่านทิเบตในประเทศจีน อินเดีย และบังกลาเทศ เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในอันดับที่ 9 ของโลก และยาวที่สุดอยู่ในอันดับที่ 15 ของโลก แม่น้ำมีจุดเริ่มต้นที่ทะเลสาบในโสรวาทใกล้เขาไกรลาสทางตอนเหนือของหิมาลัยในทิเบต ช่วงที่ไหลในบริเวณนั้นจะเรียกว่าแม่น้ำยาบุซังโป จากนั้นไหลผ่านทิเบตใต้และแตกสายผ่านหิมาลัย เป็นธารน้ำใหญ่ๆ เช่น ยาลุงซังโป และไหลเข้าอารุณาจัลในประเทศอินเดีย จากนั้นก็ไหลไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านรัฐอัสสัมและลงใต้เข้าประเทศบังกลาเทศ กลายเป็นแม่น้ำยมุนา แต่คนละสายกันกับแม่น้ำยมุนาในอินเดียนะคะ จากนั้นจึงเข้ารวมกันกับแม่น้ำคงคาในแถบสามเหลี่ยมปากแม่น้ำคงคา กลายเป็นแม่น้ำปัทมา และกลายเป็นแม่น้ำเมขนา ก่อนไหลออกสู่อ่าวเบงกอล แม่น้ำพรหมบุตรมีความยาวรวม 3,848 กิโลเมตร และมีความสำคัญมากต่อการชลประทาน และการคมนาคมในภูมิภาค ความลึกเฉลี่ยของแม่น้ำนี้อยู่ที่ 30 เมตร และมีจุดลึกสุดที่มีความลึกถึง 135 เมตร เมื่อหิมะในหิมาลัยละลาย ก็จะไหลไปสู่แม่น้ำพรหมบุตร ซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัยร้ายแรง ปริมาณของน้ำที่ไหลออกมามีความแรงถึง 19,800 ลูกบาศก์เมตร และอาจสูงสุดถึง 100,000 ลูกบาศก์เมตร ในช่วงที่เกิดอุทกภัย ฉะนั้นนะคะ หากใครอยากจะไปเที่ยวก็ต้องเช็คสภาพอากาศให้ดีนะ เพราะว่าหากเราไปเจออุทกภัยแล้วก็อันตรายกับเรามากๆเลย หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง MDMF.TV ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ